น้ำหวานยอมพูดแล้ว สาเหตุแท้จริงเลิกกวาง เหตุการณ์บนเรือวันเดียว ข่าวช็อกวงการบันเทิงเมื่อคู่รักนักร้องน้ำหวานซาซ่าประกาศเลิกฟ้าผ่านักร้องหนุ่มมาดเท่กวาง เอ บี Normal ทั้งที่เพิ่งแต่งงานกันเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนปิดฉากคู่รักหลังแต่งงานได้ สาม ปี เหมือนเรื่องจะไม่จบง่ายๆเมื่อกวาง เอ บี Normal ได้โพสต์เดือดกลางดึก สาเหตุแท้จริงที่เลิกน้ำหวานได้โพสต์ข้อความว่าว่าจะเงียบแล้วนะ ว่าจะให้เกียรติฝ่ายหญิงเป็นคนพูดก่อน พอนิ่ง หวานก็เอาข่าวมีนักศึกษาบ้าบออะไรมาโวย จะบอกให้ทุกคนทราบนะครับ เรื่องระหว่างผมกับน้ำหวานไม่มีใครนอกใจมีมือที่สาม เรื่องทั้งหมดเกิดจากความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงกับบ้านน้ำหวาน เกินจะรับไหว ถึงจุดแตกหักแล้ว ถึงจุดที่ไม่ทนอีกต่อไป และนี่คือเหตุผล ถ้าอารมณ์ดีกว่านี้ มีสติกว่านี้ พร้อมกว่านี้จะให้สัมภาษณ์พี่ๆนักข่าวอีกทีนะครับ ล่าสุดนั้นน้ำหวานได้เผยในรายการแฉ เปิดใจประเด็นชีวิตคู่สุดร้อนแรงกับกวาง เอ บี Normal สาเหตุที่เลิกกันเพราะคุณแม่มีปัญหากับพี่กวาง เป็นความเหมือนที่แตกต่าง เป็นคนแรงทั้งคู่ และทัศนคติที่ไม่ตรงกัน เราเป็นคนกลาง ก็ช่วยแก้ปัญหาแล้ว ก่อนหน้านี้คุณแม่ก็รักพี่กวางมากๆ เป็นปัญหาน้ำผึ้งหยดเดียว เหตุเกิดบนเรือวันที่เราไปดำน้ำ แม่ก็ไปด้วย จากนั้นเราก็เลยตัดสินใจลดสถานะ